ทหารไทยเป็นคนตลกค่ะ ด่าเพื่อนฉ่ำกลางสนามรบ หลังปลอกกระสุนกระเด็นใส่หลังทุกนัดที่ยิงเขมร อย่างที่เราทุกคนทราบกันดีนะคะว่าช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ชายแดนไทยกัมพูชาของเราเนี่ยมันระอุจริงๆคุณผู้ชม มีการปะทะเดือดชนิดที่ว่าใช้ทั้งอาวุธเล็กอาวุธหนักกันต่อเนื่อง แล้วก็เกิดความสูญเสียขึ้นจริง แต่ต้องบอกว่าท่ามกลางความตึงเครียดความดุเดือดที่ต้องสู้รบกันเพื่อปกป้องอธิปไตย มันก็ดันมีช็อตหนึ่งค่ะที่หลุดออกมาจากทาง Facebook จ่าขมลมโชย ที่ได้ระบุเหตุการณ์ว่าเกิดวันที่ 24 ถึง 28 กรกฎาคม 68 ที่ผ่านมา และต้องบอกเลยค่ะ แม้ว่าจะเป็นคลิปการปะทะเดือด แต่ก็มีช็อตที่ทำเอาคนดูเนี่ยหลุดขำด้วยความเอ็นดูคุณผู้ชม ไม่ใช่แค่ความดุเดือดในการรบอย่างเดียวเท่านั้น แต่ว่าเป็นเพราะปฏิกิริยาของทหารไทยเรานี่แหละค่ะ โดยในคลิปค่ะเราก็จะเห็นได้ว่ามีพี่ทหารคนหนึ่งของเรากำลังปฏิบัติหน้าที่ยิงตอบโต้ข้าศึกอย่างเข้มแข็ง แต่ว่าดูไปเรื่อยๆก็จะเห็นว่าทุกนัดที่แกยิงออกไปตัวแกก็จะสะดุ้งสะดุ้งตลอดเลย และสุดท้ายค่ะมันก็มีจังหวะหนึ่งที่แกหันไปทำหน้าเหมือนตำหนิเพื่อนที่อยู่ข้างหลังด้วยสีหน้าแบบซีดอุยไม่ไหวแล้ว ซึ่งเหตุการณ์ของการสะดุ้งเนี่ยคุณผู้ชมไม่ใช่เพราะว่ากลัวข้าศึกหรือว่าโดนกระสุนฝ่ายตรงข้ามแต่อย่างใดค่ะ แต่เป็นเพราะว่าปลอกกระสุนปืนที่ถูกยิงออกมาจากฝั่งเราเองเนี่ยแหละค่ะ มันร้อนจีค่ะคุณผู้ชมแล้วมันก็ดันดีดกลับมาที่ตัวพี่ทหารคนนี้ทุกช็อตโดนไปหมดค่ะตั้งแต่หัวยันก้นคุณผู้ชมไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ ด้านชาวเน็ตค่ะหลายๆคนพอดูคลิปนี้แล้วถึงกับร้องอ๋อเลยนะคะมีคอมเมนต์นึงบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็งงเหมือนกันนะคะว่าอีกคนหันมาทำไม แต่พอคลิปครึ่งหลังเท่านั้นแหละค่ะก็เห็นเลยว่าปลอกกระสุนเนี่ยมันกระเด็นใส่หัวเขาทุกนัดเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าผมสังเกตเห็นมีกระสุนกระเด็นเข้าเกาะด้วยก็คือโดนกันแบบแม่นจัดคุณผู้ชมนอกจากนี้ค่ะพอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกมาเท่านั้นแหละค่ะก็กลายเป็นประเด็นที่มีคนที่มีความรู้ด้านอาวุธต้องเข้ามาวิเคราะห์กันยกใหญ่โดยเฉพาะเรื่องปืนที่ทหารใช้ในคลิปค่ะซึ่งก็คือปืน IMI Tavo เป็นปืนรุ่นที่มีการพูดถึงมานานเรื่องของปัญหาปลอกกระสุนดีดค่ะมันดีดร้อนๆจนผิวเนี่ยไหม้พองได้เลยนะคะและใครที่เคยโดนจะรู้ดีค่ะว่าหนังพองเลยมีชาวเน็ตบางคนคอมเมนต์ค่ะว่าปืนทาโวเนี่ยคือปืนกำจัดเพื่อนร่วมทีมเลย ปลอกกระสุนร้อนๆเข้าเสื้อจนต้องนอนห้องพยาบาลมาแล้วค่ะและนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีดราม่าเรื่องของการใช้งานจริงและความคุ้มค่าอีกเหมือนกันค่ะโดยก็มีชาวเน็ตแซวค่ะว่า เป็นปืนทำร้ายพวกเดียวกันเองแถมยังเป็นปืนที่คนถนัดซ้ายใช้งานไม่สะดวกอีกด้วยซึ่งบางคนก็เข้ามาชมนะคะบอกว่าแต่ว่าข้อดีของปืนชนิดนี้เนี่ยก็คือว่าไม่ติดขัดเหมาะกับการรบสมรภูมิประเทศไทยเขมรแต่ก็ยังมีความคิดเห็นมาหักล้างทันทีค่ะว่าไม่จริงอะครับติดขัดบ่อยถ้าทำความสะอาดไม่ดีจริงๆแย่กว่า M16 อีกค่ะ และจากโพสต์ดังกล่าวค่ะคุณผู้ชมก็มีผู้ใช้งานจริงมาให้ความเห็นอีกว่าเอาจริงๆนะ M4 เนี่ยเหมาะสุดครับสำหรับทหารไทยทหารราบธรรมดาเพราะว่าคล่องตัวกว่าในป่าและก็ยังมีการเปิดเผยด้วยว่าหลังจากที่กองทัพได้ซื้อทาวโวเสร็จค่ะคุณผู้ชมก็มีผู้การคนหนึ่งไปดูงานที่อิสราเอลแล้วก็กลับมาบอกว่าพวกยิวเนี่ยใช้ M4 กันทั้งนั้นเลยทำให้หลายคนถึงกับสรุปเลยค่ะว่านี่เป็นปืนกินงบชัดๆค่ะก็สรุปเลยนะคะคุณผู้ชมว่าในคลิปนี้เนี่ยไม่เพียงแต่เผยให้เห็นความกล้าและความชิลของทหารไทยเท่านั้นแต่ก็ยังมีมุมมองน่าเอ็นดูของทหารไทยของเราในสถานการณ์ที่ตึงเครียดด้วยและอีกเรื่องนึงค่ะก็คือกระจกสะท้อนปัญหานะคะถึงปัญหาด้านเทคนิคและข้อกังขาด้านการจัดซื้อของอาวุธที่กำลังเป็นที่ถกเถียงในกองทัพอีกด้วยค่ะ